มีอาการเจ็บเท้าซ้ายเนาะเท้าซ้ายนะแล้วก็กระดูกหักเนาะเราบอกว่าให้ใช้ไม้เท้า เวลาใช้ไม้เท้าเนี่ยฟังดีๆนะ คนไข้เนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าให้ใช้ไม้เดียวถือไม้ข้างเดียวกับที่มันหัก ที่จริงไม่ถูก หลักการก็คือว่าการใช้ไม้เท้าเนี่ยต้องใช้ด้านตรงกันข้ามกับที่เป็น เราเป็นด้านซ้ายต้องถือไม้ด้านขวา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเดินจะได้แบ่งน้ำหนักดูนะนี่เวลาเดินปุ๊บเนี่ยน้ำหนักก็จะแบ่งมาด้านนี้ มันจะแบ่งน้ำหนักมานี้เห็นไหมถ้าพอเนี่ยอยู่ที่เวลาเราเดินเนี่ยน้ำหนักมันจะแบ่งมาลงข้างที่มันไม่มีปัญหา เหมือนกับคนไข้ปวดเข่าก็เหมือนกัน ถ้าเกิดปวดเข่าซ้ายก็ต้องถือไม้เท้ามือขวา เพราะว่าการถือไม้เท้ามือขวาเป็นการแบ่งน้ำหนักเอาง่ายๆนะจำดีมันคือการแบ่งน้ำหนักลงในข้างที่มันไม่เป็น เพราะฉะนั้นไอ้ไม้เท้าก็ทำหน้าที่เหมือนกับขาข้างที่ไม่เป็นอะไรนี่เวลาเดินปุ๊บเนี่ยเจ็บปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันจะลงตรงนี้ จะลงนี้นิดนึง แล้วก็นี้เห็นไหมถ้าพอเรายกขึ้นมาเห็นไหม ข้างนี้มันไม่ลงน้ำหนักไงถูกไหม นี่ไงเห็นไหม เวลาเราเดินเนี่ยเห็นไหม
ผมว่าเก่งแต่ผมก็เลยคิดว่ามันต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจใหม่นะว่าเวลาถือไม้ เป็นการแบ่งน้ำหนักจากข้างที่มีปัญหาไปสู่ ไม้เท้า ถูกต้องนะแบบนี้นะครับเนาะโอเคเนาะ